สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ทุกๆ ครั้งที่พบกันนะครับ ผมจะนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องคาถาก็จะลองศึกษาดู ถ้าดูแล้วน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนสมาชิก ผมก็จะนำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมได้พระคาถาปัจเจกพุทธเจ้าให้พร เห็นว่าเป็นข้อมูลดีๆ จึงนำมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เป็นพระคาถาที่หลวงปู่ขาว ท่านมอบให้ลูกศิษย์ไว้ใช้นะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติที่ดีงาม ถือว่าเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีทั้งพระเครื่อง มีทั้งคำสอน คำเทศนาต่างๆ ออกมาให้ลูกศิษย์นำไปประพฤติปฏิบัติ ได้อย่างเกิดประโยชน์ ลูกศิษย์ลูกหาท่านมีมากมายนะครับ แล้วคาถาบทนี้ก็เป็นคาถาบทหนึ่งที่ท่านมอบให้ลูกศิษย์เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับคาถาบทนี้นะครับ เรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าให้พร เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งนะครับ พระปัจเจกพุทธเจ้านี้ เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งที่ตรัสรู้เฉพาะพระองค์ มิได้แสดงต่อผู้อื่นนะครับ มิได้แสดงต่อผู้อื่นอย่างเป็นทางการ พระปัจเจกพุทธเจ้ามีมากพระองค์ และมีเป็นจำนวนมาก ดังปรากฏมาในพระไตรปิฎก มีพระปัจเจกพุทธเจ้าถึง 5 พระองค์บ้าง 8 พระองค์บ้างนะครับ นี่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ กล่าวไว้ และในบทธรรมกล่าวว่ามีพระปัจเจกพุทธเจ้าคราวเดียวกันถึง 500 พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติตนและปฏิบัติธรรม เป็นสัมโมทนียะอยู่ในที่ณที่เรียกว่าภูเขาคันธมาศมีอยู่ถึงประมาณ 500 รูปนะครับ มีอยู่ถึงประมาณ 500 รูป ก่อนขึ้นคาถานะครับ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นขึ้นคาถานะครับ จะ 1 จบ 3 จบ 9 จบ แล้วแต่สะดวกหรือจะภาวนาไปเรื่อยๆ เมื่อเราคิดขึ้นได้นะครับ ก็จะเกิดคุณกับตัวท่านเอง คาถาว่าอย่างนี้นะครับ Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikariyatha tathāgato siddhilābho jayo niccaṃ siddhilābhaṃ bhavantu te. อีกสักครั้งนะครับ Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikariyatha tathāgato siddhilābho jayo niccaṃ siddhilābhaṃ bhavantu te. จะ 1 จบ 3 จบ หรือ 9 จบ หรือจะภาวนาไปเรื่อยๆ ก็เกิดคุณแก่ตัวผู้ที่ท่องคาถานี้ทุกคนนะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับว่าการที่เราจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ตัวเราเนี่ยต้องเตรียมตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่านึกจะทำอะไรก็ทำได้ นึกจะใช้คาถาก็ใช้ ตัวเราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยคิดดีพูดดีทำดี ถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูก ไม่ผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม เมื่อเราเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ ศีลก็จะคุ้มครองเราในเบื้องต้น และคาถาที่ใช้ก็จะได้ผลนะครับ โอเคครับ บุญรักษาพระคุ้มครอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ